สาวบ้านนาจนคนหนึ่งถูกหลอกลวงจากคนเลว แต่โชคชะตาพาเธอไปพบกับซีอีโอใจดีที่เข้ามาช่วยเหลือและเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่ความรักแต่มันเต็มไปด้วยความลับความหวาดกลัวและเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิด คุณจะไม่เชื่อว่า รักแท้จะมาถึงในวันที่มืดมนที่สุดแบบนี้ อยากรู้ไหมว่าเธอจะรอดพ้นจากเงื้อมมือคนชั่วร้ายได้อย่างไร ติดตามชมตอนนี้ เพราะทุกวินาทีสำคัญมาก ฝนโปรยเม็ดเบาๆลงบนหลังคาสังกะสีเก่า เสียงหยดน้ำกระทบเป็นจังหวะหนาวเย็นในหัวใจ กลิ่นดินเปียกลอยวนในอากาศ ผสมกับกลิ่นควันเตาถ่านที่ยังไม่ดับสนิท สายลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้ผุ พาเอากลิ่นโคลนจากทุ่งนามาแตะจมูก หญิงสาวนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ผ้าถุงที่สวมเปียกชื้นติดกับผิวเย็นยะเยือก แสงไฟดวงเล็กส่องลอดผ่านฝุ่นในอากาศ สะท้อนดวงตาเธอที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ประตูไม้เก่าแง้มออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดเหมือนจะขาดออกจากกัน ร่างชายสูงใหญ่ในเสื้อคลุมสีเข้มก้าวเข้ามา รอยยิ้มบนใบหน้าดูอ่อนโยนแต่แฝงบางสิ่งที่บอกไม่ถูก หัวใจของเธอเต้นแรง เสียงลมหายใจของชายคนนั้นดังชัดในความเงียบ เขาเอื้อมมือมาลูบไหล่ สัมผัสนั้นเย็นเยียบจนขนลุกไปทั้งตัว ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเขา เสียงเรียกชื่อจากปลายสายทำให้เธอชะงัก สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาคมวาวหันมาจ้องเธอราวกับจับผิด ฝนข้างนอกเริ่มตกหนัก เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องไปทั่วบ้านไม้เก่า กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นคาวเหล็กบางอย่างลอยมา เธอหันมองและพบว่ามีหยดสีแดงไหลลงบนพื้นไม้ หยดสีแดงกระทบพื้นไม้เป็นวง แผ่ซึมออกช้าๆราวกับมีชีวิต เธอถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว แผ่นหลังชนกับผนังไม้เย็นชื้น เสียงหัวเราะต่ำของชายตรงหน้า ดังเหมือนจะฝังเข้าไปในกะโหลก เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เงาของร่างสูงบดบังแสงไฟจนมืดสนิท หัวใจของเธอเต้นรัว เสียงฝนและฟ้าร้องกลายเป็นเพียงฉากหลังของความกลัว มือของเขาเอื้อมมาจะคว้าข้อมือเธอ กลิ่นคาวเหล็กแรงขึ้นเรื่อยๆจนคลื่นไส้ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์รถหรูดังมาจากลานหน้าบ้าน ไฟหน้ารถสว่างวาบทะลุช่องหน้าต่าง ชายคนนั้นชะงัก มือหยุดกลางอากาศ เสียงประตูรถปิดดังปัง ฝีเท้าหนักแน่นวิ่งเข้ามาใกล้ ประตูบ้านถูกผลักเปิดออกอย่างแรง ร่างชายในสูทสีเข้มก้าวเข้ามา สายตาคมกริบราวกับมีด ฝนเปียกเสื้อสูทเขาจนแนบไปกับลำตัว หยดน้ำไหลจากเส้นผมลงมาที่ขมับ เขามองเห็นรอยกลัวในดวงตาของเธอทันที และหันไปจ้องชายที่ยืนขวางอยู่ด้วยสายตาเย็นเยือก ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เสียงเข้มสั่งชัดถ้อยชัดคำ ความเงียบปกคลุมห้องเพียงเสี้ยววินาที ชายร่างสูงข้างเธอหัวเราะหยัน แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัว ฝ่ามือของซีอีโอเหวี่ยงหมัดกระแทกเข้าเต็มแรง เสียงกระแทกดังสะท้อน ร่างนั้นล้มลงกระแทกพื้นไม้ดังสนั่น เธอยังยืนตัวสั่น ความร้อนจากฝ่ามือเขาที่จับมือเธอไว้ ตัดกับความเย็นยะเยือกจากฝนที่ยังคงโปรย กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาแทรกเข้ามาแทนกลิ่นคาวเลือด สายตาของเขาที่มองเธอเต็มไปด้วยความห่วงใย แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยคำใด เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากหลังบ้าน เสียงลากของหนักครืดคราดไปตามพื้น ซีอีโอหันมองทันที ฝนด้านนอกเหมือนตกแรงขึ้นอีก และความรู้สึกว่านี่อาจยังไม่จบ เริ่มก่อตัวในใจของเธออีกครั้ง เสียงลากดังครืดคราดยังคงต่อเนื่อง เหมือนมีใครบางคนกำลังขยับของขนาดใหญ่ สายตาของซีอีโอแข็งกร้าว เขาค่อยๆปล่อยมือเธอ แล้วก้าวออกไปทางประตูหลังบ้าน เธอกัดริมฝีปากแน่น ความเย็นจากพื้นไม้ซึมขึ้นมาถึงส้นเท้า หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ไฟหลอดเดียวในห้องกระพริบวูบวาบ เงาของเธอและร่างที่นอนสลบทอดยาวบนผนัง กลิ่นดินชื้นยังคงลอยอวน แต่ครั้งนี้แทรกด้วยกลิ่นเหม็นคาวรุนแรงกว่าเดิม เสียงฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้น ลมพัดจนบานหน้าต่างสั่นคลอน ซีอีโอหยุดยืนตรงกรอบประตูหลัง ดวงตาเขาจับจ้องไปยังความมืดที่ล้อมรอบสวนหลังบ้าน แสงฟ้าแลบวาบหนึ่ง เผยให้เห็นเงาดำสูงใหญ่ลากถุงผ้าสีคล้ำ ถุงนั้นมีคราบแดงเปื้อนเป็นทาง เสียงน้ำหยดลงบนพื้นโคลน ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงน้ำฝน เขาก้าวลงบันไดไม้ช้าๆ ฝ่าโคลนไปข้างหน้า แต่เงาดำนั้นหันมามอง ในชั่วพริบตา ซีอีโอเห็นเพียงแววตาขาวโพลน ก่อนที่เงานั้นจะกระโจนหายเข้าไปในป่าหลังบ้าน เธอที่ยืนมองจากในห้อง รู้สึกขาอ่อน เสียงหัวใจตัวเองดังแข่งกับเสียงพายุ ทันใดนั้น เสียงกุกกักดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่าง สายตาของเธอเบิกกว้าง พื้นไม้ตรงหน้าค่อยๆโป่งขึ้น เสียงไม้แตกดังกรอบแกรบ เหมือนกำลังจะมีอะไรทะลุขึ้นมา ซีอีโอหันขวับกลับเข้ามาในบ้าน แต่ช้าไปเพียงเสี้ยววินาที แผ่นไม้แตกกระจาย บางสิ่งที่มีสีดำและเปียกชื้นพุ่งขึ้นมา กลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบขาดใจ มันล้มลงข้างๆ เธอ และสิ่งแรกที่เธอเห็น คือมือซีดขาวของมนุษย์ที่โผล่ออกมาจากถุงผ้าเก่า เธอหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุอก มือซีดนั้นนิ่งสนิท ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะโดนข้อเท้าของเธอ เธอกรีดร้อง ถอยหลังไปชนโต๊ะไม้จนถ้วยดินเผาตกแตก ซีอีโอก้าวพรวดมาข้างหน้า ดึงเธอออกห่างจากถุงผ้า ก่อนจะคว้ามีดทำครัวที่วางอยู่บนชั้น เขาก้มลง ค่อยๆแหวกปากถุงออก กลิ่นเน่าเหม็นพุ่งกระแทกทันที จนเธอต้องเอามือปิดปากและน้ำตาไหล ภายในถุง มีร่างของหญิงสาวอีกคน ดวงตาเบิกกว้างแข็งค้างราวกับหยุดหายใจไปนานแล้ว ซีอีโอกำหมัดแน่น แววตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความตั้งใจ มันทำมานานแล้ว เสียงเขาต่ำและเย็นจนขนลุก ก่อนเธอจะถามอะไรต่อ เสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นจากข้างบ้าน เร็วและใกล้เข้ามาทุกที ซีอีโอผลักเธอไปหลบหลังตู้ไม้ เขาเองยืนดักอยู่หน้าประตู บานประตูถูกผลักเปิดอย่างแรง ร่างชายอีกคนในเสื้อเปียกฝนโผล่เข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยข่วนและเลือด เขาถือขวานเก่าในมือ และยิ้มกว้างอย่างบ้าคลั่ง มารับของคืนหรือไง เสียงชายคนนั้นแหบต่ำ แต่เต็มไปด้วยความสะใจ ซีอีโอยกมีดขึ้น ทั้งสองยืนประจันหน้ากัน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือหลังคา เธอกำมือแน่นอยู่หลังตู้ ทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนเวลาหยุดเดิน ทันใดนั้น ชายขวานพุ่งเข้ามาเต็มแรง เสียงเหล็กกระแทกเหล็กดังสะท้อนก้องไปทั้งบ้าน ร่างทั้งคู่ล้มกลิ้งไปกับพื้น เสียงฟ้าร้องและลมแรงประสานกับเสียงปะทะอย่างดุเดือด แล้วจู่ๆ ไฟในบ้านก็ดับสนิท ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจ และเสียงขยับเท้าในความมืดที่ใกล้เข้ามา ในความมืด ทุกเสียงชัดเจนกว่าที่เคย เสียงลมหายใจหอบของซีอีโอประสานกับเสียงลากขวานไปบนพื้นไม้ ดังครืดอย่างน่าขนลุก เธอกดตัวแนบกับผนัง พยายามกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะได้ยินชัดไปทั้งบ้าน จู่ๆ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงกลางห้อง ความเงียบเข้ามาแทนที่จนหูอื้อ เธอขยับตัวเพียงนิดเดียว ไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงเอียดเบาๆ ทันใดนั้น เสียงขวานฟาดลงบนตู้ไม้ดังปัง เศษไม้แตกกระเด็นใส่หน้าเธอ เธอกรีดร้อง แต่ยังไม่ทันจะหนี ซีอีโอก็พุ่งตัวเข้ามากระแทกชายขวานเต็มแรง ทั้งสองล้มกลิ้งไปในความมืด มีเพียงแสงฟ้าแลบสว่างวาบเป็นจังหวะ เผยให้เห็นเลือดสาดไปบนผนังไม้ เสียงขวานหล่นกระแทกพื้น ตามด้วยเสียงหอบหายใจถี่ของใครบางคน เธอค่อยๆคลานออกจากมุม มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เมื่อฟ้าแลบอีกครั้ง ภาพตรงหน้าทำให้เธอชะงักค้าง ชายขวานนอนแน่นิ่ง มีรอยแผลลึกที่หน้าอก แต่สิ่งที่ทำให้เธอตกใจ คือร่างของเขาถูกมัดด้วยผ้าขาวบางอย่าง และรอบๆร่างนั้น เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกขีดลงบนพื้นไม้ ราวกับเป็นพิธีบางอย่าง ซีอีโอก้าวเข้ามาใกล้ เสื้อสูทเปียกฝนและมีเลือดเปื้อนเต็มแขนเสื้อ เขามองเธอด้วยสายตาหนักแน่น ฟังฉันนะมันไม่ใช่คนธรรมดา คำพูดนั้นยิ่งทำให้หัวใจเธอร่วงวูบ ฝนยังคงกระหน่ำ แต่ตอนนี้เสียงลมกลับเหมือนมีใครกำลังหัวเราะแผ่วๆแทรกอยู่ เธอหันไปมองหน้าต่าง เงาดำสูงใหญ่อีกเงาหนึ่งกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน มองเข้ามาด้วยดวงตาสีแดงเรืองแสง เธอรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกเสียงทุกกลิ่นกลายเป็นเงียบงัน ยกเว้นเสียงฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ซีอีโอยืนนิ่ง สายตาของเขาไม่เคยละจากเงาดำนั้น นี่ไม่ใช่แค่คนเลวธรรมดา เขาพูดเสียงแผ่ว แต่เป็นใครบางคนที่ใช้ความมืดเป็นเครื่องมือ ดวงตาแดงเรืองแสงจ้องมาที่พวกเขา ราวกับรู้ทุกความลับที่ถูกซ่อนไว้ เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาอ่อนจนแทบจะทรุด เธอไม่ได้ปลอดภัยที่นี่หรอก ซีอีโอย้ำเสียงเข้ม เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะมาอีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงประตูหลังบ้านถูกเปิดอย่างแรง และลมหนาวพัดพาเอาความรู้สึกเย็นเยือกเข้ามาทั่วทุกอณู ซีอีโอกวาดตามองรอบตัว แล้วจับมือเธอไว้แน่น เดินตามฉันมาอย่าหันหลังกลับ ทั้งสองวิ่งออกไปกลางพายุฝน ลุยผ่านโคลนและกิ่งไม้ที่หักทับ เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะต่ำๆดังไล่ตามหลังมา เธอหันไปมอง เห็นเพียงเงามืดที่เคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ใจเธอหล่นวูบ แต่มือของ ซีอีโอไม่เคยปล่อย เราเกือบถึงแล้วเขาพูดอย่างมั่นใจ แสงไฟจากบ้านหลังใหญ่สว่างไสวอยู่ข้างหน้า เป็นความหวังเดียวท่ามกลางความมืดมิด เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้าน ประตูถูกปิดลงอย่างแรง เสียงฝนและความน่ากลัวถูกกั้นไว้ข้างนอก เธอหายใจเข้าเต็มปอด แต่ยังรู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่มองตามจากนอกหน้าต่าง ซีอีโอนั่งลงข้างเธอ จับมือเธอไว้แน่นเหมือนสัญญาว่าจะปกป้องเธอไปตลอด เธอจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปเขาพูดเสียงนุ่ม เพราะรักแท้มันมาถึงแล้ว รุ่งเช้าสายลมพัดอ่อนๆผ่านหน้าต่าง แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องที่ยังคงเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน เธอนั่งอยู่บนโซฟาตัวนุ่ม ผ้าห่มหนาๆห่มคลุมร่างเล็กเอาไว้ สายตายังจับจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ซีอีโอเดินเข้ามาพร้อมกับแก้วกาแฟร้อน ส่งกลิ่นหอมกรุ่นอบอุ่น เขาวางแก้วลงบนโต๊ะข้างๆ เมื่อคืนเธอแข็งแรงมาก เขาพูดอย่างจริงใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอฉันอาจไม่ได้จับชายคนนั้นทันเวลา เธอยิ้มบางๆอย่างเหนื่อยล้า แต่ในใจเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีคนใจดีแบบคุณ น้ำเสียงสั่นเครือแต่ซ่อนความหวังไว้ ซีอีโอนั่งลงใกล้ๆ จับมือเธอไว้แน่น อย่าพูดอย่างนั้นเลย เราจะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ความรู้สึกในใจเธอเริ่มเติบโต จากความหวาดกลัวกลายเป็นความมั่นใจ เขาพาเธอไปเรียนรู้โลกใหม่ ให้เธอได้ลิ้มรสชีวิตที่สดใส แม้เธอจะมาจากบ้านนาที่ยากจน แต่ตอนนี้เธอมีใครสักคนที่เชื่อใจและรักเธอจริง วันหนึ่ง พวกเขานั่งอยู่ริมระเบียงบ้านหลังใหญ่ ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปขนาดนี้เธอยิ้ม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเธอเชื่อใจฉันและฉันจะไม่ปล่อยมือเธอไปไหน ลมเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นดอกไม้สวนหลังบ้านเข้ามาในห้อง ในตอนนั้น เธอรู้ว่ารักแท้ที่ตามหามาตลอด ได้มาถึงแล้วจริงๆ หลายเดือนผ่านไป หญิงสาวที่เคยถูกหลอกลวงและทิ้งให้อยู่คนเดียว ได้กลายเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมั่นใจ ซีอีโอคอยอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือและตามใจเธอทุกอย่าง ทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสและหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข จากบ้านนาจน สู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง เธอเชื่อมั่นว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้เธอกลัวอีกต่อไป เพราะเมื่อมีรักแท้เคียงข้างแล้ว ทุกความมืดมิดจะถูกแทนที่ด้วยแสงสว่าง เวลาผ่านไป ความเจ็บปวดในอดีตค่อยๆถูกเยียวยา รอยแผลที่เคยลึกกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่มีค่า หญิงสาวในวันนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและแข็งแกร่ง ด้วยแรงสนับสนุนจากซีอีโอผู้ใจดี ที่ไม่เคยปล่อยมือเธอในวันที่มืดมนที่สุด ในวันหนึ่งที่แสงแดดอ่อนละมุนสาดส่องผ่านใบไม้ เธอยืนอยู่บนระเบียงบ้านหลังใหญ่ มองไปยังทุ่งนาที่เคยเป็นบ้านเก่า รอยยิ้มอบอุ่นแต่มุมปาก หัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง รักแท้ไม่ได้มาเพียงเพื่อปลอบใจ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ แต่เป็นแสงสว่างที่นำทางให้เราก้าวต่อไป ในอ้อมแขนของคนที่รักเธอจริง เธอพบความสงบและความหมายของชีวิต ไม่ว่าจะวันข้างหน้าจะมีเรื่องราวใดมาเยือน เธอรู้ดีว่ารักแท้คือพลังที่ทำให้เธอผ่านทุกอย่างไปได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความรักความเชื่อใจและความสุขอย่างแท้จริง